โรงเรียนบ้านลางายินดีต้อนรับคณะกรรมการในการตรวจเยี่ยมสถานศึกษา การประกันคุณภาพภายนอก รอบที่ ห้า จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาด้วยความยินดียิ่ง
โรงเรียนบ้านลางา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตหนึ่ง ตั้งอยู่ที่หมู่ ห้า ตำบลหนองแรด อำเภอยะริง จังหวัดปัตตานี บนเนื้อที่ทั้งหมด สอง ไร่ โรงเรียนบ้านลางาเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีทั้งหมด เจ็ด ห้องเรียน มีอาคารเรียนจำนวน สาม หลัง ห้องน้ำห้องส้วมจำนวน สอง หลัง ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด เจ็ดสิบสอง คน แบ่งเป็นนักเรียนระดับปฐมวัยจำนวน สิบหก คน และระดับประถมศึกษาจำนวน ห้าสิบหก คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบเอ็ด คน ภายใต้การบริหารงานโดยนาย ku-annuwar sriraden ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลางา โดยมีกรอบและการบริหารงานดังนี้ วิสัยทัศน์โรงเรียนบ้านลางา โรงเรียนมุ่งจัดการศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ก้าวทันเทคโนโลยี และสร้างคุณธรรมโดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจากครูและบุคลากรมืออาชีพ จัดระบบการประกันคุณภาพภายในให้ได้มาตรฐานภายใต้บริหารจัดการโดยยึดหลักธรรมาภิบาล ชุมชนเครือข่ายมีส่วนร่วมในการพัฒนาอย่างยั่งยืน ปรัชญาโรงเรียน การศึกษาเป็นการพัฒนาศักยภาพบุคคล อัตลักษณ์ รักการเรียนรู้ เชิดชูคุณธรรม น้อมนำวิถีพอเพียง คำขวัญของโรงเรียน รู้เวลา รู้หน้าที่ มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ ค่านิยมหลักของโรงเรียนบ้านลางา เรียนอย่างมีความสุข ปฏิบัติศาสนกิจเป็นนิจ รักถิ่นฐาน เชิดชูภูมิปัญญาท้องถิ่น การประเมินการประกันคุณภาพภายนอกระดับการศึกษาปฐมวัย โรงเรียนบ้านลางาจัดการประสบการเรียนรู้ตามมาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรฐานที่ หนึ่ง คุณภาพของเด็กด้านร่างกาย เด็กมีพัฒนาการด้านร่างกายแข็งแรง มีสุขนิสัยที่ดี และดูแลความปลอดภัยของตนเองได้ มีการเจริญเติบโตทางร่างกายและการพัฒนาการเคลื่อนไหวทั้งกล้ามเนื้อมัดใหญ่และกล้ามเนื้อมัดเล็ก โดยใช้กิจกรรมกลางแจ้ง กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ การวิ่งกระโดดเดินทรงตัวหรือเต้นตามจังหวะ กิจกรรมกีฬาสี การละเล่นพื้นบ้าน กิจกรรมสร้างสรรค์ มีการวาดภาพระบายสีปั้นดินน้ำมันฉีกปะ ตัดแปะ เด็กสามารถรับประทานอาหารด้วยตนเองได้ ล้างมือก่อนและหลังรับประทานอาหารได้ ส่งผลให้เด็กสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีสุขนิสัยที่ดี และดูแลความปลอดภัยของตนเองได้ ด้านอารมณ์จิตใจ ควบคุมและแสดงออกทางอารมณ์ได้ โรงเรียนบ้านลางาได้จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เด็กๆได้สนุกสนาน มีความสุขในการเรียนรู้จากกิจกรรมบ้านวิทยาศาสตร์น้อย กิจกรรมคาราวานอนุบาล กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ส่งผลให้นักเรียนระดับปฐมวัยโรงเรียนบ้านลางา มีพัฒนาการทางด้านอารมณ์จิตใจ ควบคุมและแสดงออกทางอารมณ์ได้เหมาะสมตาม ด้านสังคมช่วยเหลือตนเอง และเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม นักเรียนระดับปฐมวัยโรงเรียนบ้านลางา ทุกคนช่วยเหลือตนเองในการทำกิจวัตรประจำวัน มีวินัยในตนเอง มีส่วนร่วมในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน มีมารยาททางวัฒนธรรมไทย เช่นการไหว้การทักทาย การให้ซาลาม ส่งผลให้นักเรียนระดับปฐมวัย มีพัฒนาการด้านสังคมช่วยเหลือตนเอง และเป็นสมาชิกที่ดีของสังคมได้ อย่างเหมาะสม ด้านสติปัญญา สื่อสารได้มีทักษะการคิดพื้นฐาน และแสวงหาความรู้ได้ นักเรียนระดับปฐมวัยโรงเรียนบ้านลางาทุกคน สนทนาโต้ตอบและเล่าเรื่องให้ผู้อื่นเข้าใจ ตั้งคำถามในสิ่งที่ตนเองสนใจหรือสงสัยและพยายามค้นหาคำตอบ อ่านนิทานและเล่าเรื่องที่ตนเองอ่านได้เหมาะสมกับวัย มีความสามารถในการคิดรวบยอดการคิดแก้ปัญหา และสามารถตัดสินใจเรื่องง่ายๆได้ จากโครงการทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ กิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ ส่งผลให้นักเรียนระดับปฐมวัยโรงเรียนบ้านลางา มีพัฒนาการด้านสติปัญญา การสื่อสารมีทักษะการคิดพื้นฐาน และแสวงหาความรู้ได้อย่างเหมาะสม มาตรฐานที่ สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ ด้านกระบวนการจัดการบริหารและการจัดการหลักสูตรโรงเรียนบ้านลางา มีหลักสูตรปฐมวัยที่ยืดหยุ่น และสอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา เป็นรูปแบบการจัดประสบการณ์ที่ก่อให้เกิดการเตรียมความพร้อม เน้นการเรียนรู้ผ่านการเล่นและการลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง สอดคล้องกับวิถีชีวิตของครอบครัวชุมชนและท้องถิ่น ด้านการจัดการครู โรงเรียนบ้านลางาได้รับจัดสรรตำแหน่งครูปฐมวัย เป็นวิชาเอกปฐมวัยจึง ได้ครูที่เหมาะสมกับการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ คือมีครูประจำการที่จบการศึกษาปฐมวัยโดยตรง บุคลากรเข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพอย่างต่อเนื่อง ซึ่งส่งผลให้ครูด้านการศึกษาปฐมวัย มีความรู้ความสามารถในการจัดประสบการณ์และการประเมินพัฒนาการเด็กเป็นรายบุคคล มีประสบการณ์ในการออกแบบการจัดกิจกรรม ทักษะการสังเกตและการปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเด็กและผู้ปกครองจากโครงการพัฒนาบุคลากร การจัดสภาพแวดล้อมและสื่อเพื่อการเรียนรู้อย่างปลอดภัย และพอเพียง โรงเรียนบ้านลางามีการจัด สภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกห้องเรียนที่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้เรียน ส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ทั้งแบบรายบุคคลและรายกลุ่ม มีมุมประสบการณ์และสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลายที่ได้จากธรรมชาติ หรือสื่อในชุมชน มุ่งเน้นให้เกิดการเรียนรู้แบบเรียนปนเล่น มีกิจกรรมปรับปรุงสภาพแวดล้อมและพัฒนาแหล่งเรียนรู้ ส่งผลให้นักเรียนมีความสุขในการเรียนรู้และปลอดภัย การให้บริการสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศและสื่อการเรียนรู้เพื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์ โรงเรียนบ้านลางา มีการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกให้บริการด้านสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ อุปกรณ์เพื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์จากกิจกรรมพัฒนาบรรยากาศในชั้นเรียน การจัดสภาพแวดล้อมและสื่อเพื่อการเรียนรู้อย่างปลอดภัย และพอเพียง โรงเรียนบ้านลางามีการจัด สภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกห้องเรียนที่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้เรียน ส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ทั้งแบบรายบุคคลและรายกลุ่ม มีมุมประสบการณ์และสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลายที่ได้จากธรรมชาติ หรือสื่อในชุมชน มุ่งเน้นให้เกิดการเรียนรู้แบบเรียนปนเล่น มีกิจกรรมปรับปรุงสภาพแวดล้อมและพัฒนาแหล่งเรียนรู้ ส่งผลให้นักเรียนมีความสุขในการเรียนรู้และปลอดภัย การให้บริการสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ และสื่อการเรียนรู้เพื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์ โรงเรียนบ้านลางา มีการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกให้บริการด้านสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ อุปกรณ์เพื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์จากกิจกรรมพัฒนาบรรยากาศในชั้นเรียน มาตรฐานที่ สาม การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ ด้านการจัดประสบการณ์ที่ส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการทุกด้านอย่างสมดุลเต็มศักยภาพ จัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่ครอบคลุมพัฒนาการในทุกๆด้านให้เหมาะสมกับวัย การสร้างโอกาสให้เด็กได้ประสบการณ์ตรง เล่นและปฏิบัติอย่างมีความสุข โรงเรียนบ้านลางาได้จัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้เด็กได้ประสบการณ์โดยตรง จากการเรียนผ่านการเล่น โดยลงมือปฏิบัติจริงด้วยตนเองและการเรียนรู้รายกลุ่ม เพื่อก่อให้เกิดความมีน้ำใจ ความสามัคคี การแบ่งปัน และการรอคอยเพื่อส่งผลให้เด็กเกิดการเรียนรู้ได้อย่างมีความสุข จากกิจกรรมคาราวานอนุบาล และกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย จัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ใช้สื่อและเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับวัย โรงเรียนบ้านลางาได้จัด บรรยากาศในชั้นเรียนที่ส่งเสริมความสนใจให้แก่ผู้เรียน มีห้องเรียนที่มีบรรยากาศดี กว้างขวางพอเหมาะ มีมุมส่งเสริมประสบการณ์การเรียนรู้ มีการตกแต่งห้องเรียนให้สดใส และมีสื่อการเรียนรู้ที่เอื้อต่อการจัดประสบการณ์การเรียนการสอน กิจกรรมพัฒนาบรรยากาศในชั้นเรียน กิจกรรมแหล่งเรียนรู้ตามหน่วยการจัดประสบการณ์ ส่งผลให้โรงเรียนบ้านลางา ได้มีการจัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ด้านการประเมินพัฒนาการเด็กตามสภาพจริง และนำผลการประเมินพัฒนาการเด็กไปปรับปรุงการจัดประสบการณ์และพัฒนาเด็ก โรงเรียนบ้านลางา มีกระบวนการประเมินพัฒนาการของเด็กปฐมวัย จากการจัดประสบการณ์การเรียนรู้และการจัดกิจวัตรประจำวัน ด้วยเครื่องมือและวิธีการที่หลากหลาย เช่น การสังเกตการสอบถาม และการวิเคราะห์ผลพัฒนาการของเด็ก การประเมินพัฒนาการเด็กตามสภาพจริง และนำผลการประเมินพัฒนาการเด็กไปปรับปรุงการจัด ประสบการณ์และพัฒนาเด็ก การประเมินคุณภาพภายนอกการจัดการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ หนึ่ง คุณภาพผู้เรียน โรงเรียนบ้านลางาพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยใช้กระบวนการที่หลากหลายเพื่อให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ตามศักยภาพของผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมการสอนแบบ Active Learning โดยมุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนทุกคนสามารถอ่านออกเขียนได้ มีการใช้เทคนิควิธีการสอนที่หลากหลาย ใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีการใช้กระบวนการ พี แอล ซี เพื่อร่วมกันหาแนวทางการแก้ไขพัฒนาผู้เรียน กำหนดกิจกรรมการเรียนรู้การวัดและการประเมินผลแบบบูรณาการ ส่งผลให้ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา นอกจากนั้นสถานศึกษายังมีการจัดกิจกรรมที่สนับสนุนการเรียนรู้ เช่น โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่านและพัฒนาห้องสมุดมีชีวิต กิจกรรมรักการอ่าน กิจกรรมเสียงตามสาย ส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ และกิจกรรมอื่นๆ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนอ่านออกเขียนได้ สร้างนิสัยรักการอ่าน การส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ รวมถึงเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทั้งในระดับห้องเรียนและการทดสอบ ส่งผลให้ผู้เรียนสามารถอ่านออกและอ่านคล่องตามมาตรฐานการอ่านในแต่ละระดับชั้น โดยมีผลการดำเนินงานเชิงประจักษ์จากการประเมินในด้านต่างๆ ดังนี้ ผลการทดสอบการประเมินความสามารถในการอ่าน อาร์ ที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลการประเมินความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลการประเมินผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ โอ เน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนยังได้จัดกิจกรรมต่างๆ เช่นการใช้เทคโนโลยีในการเรียนรู้ อีกทั้งผู้เรียนมีทักษะการใช้เทคโนโลยีในการสืบค้นข้อมูล ผู้เรียนมีการแบ่งหน้าที่เขตรับผิดชอบในการทำความสะอาด ส่งผลให้ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรทั้ง ห้า ด้านสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านลางาได้จัดกิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมโรงเรียนคุณธรรม และกิจกรรมอื่นๆ รวมทั้งการเสริมแรงเพื่อสร้างและกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษากำหนด มีความรับผิดชอบ มีความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย มีทักษะพื้นฐานความรู้ด้านการประกอบอาชีพ ผู้เรียนมีภาวะร่างกายที่ดี รักการออกกำลังกาย สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นตามหลักประชาธิปไตย ผู้เรียนรู้และตระหนักถึงโทษและพิษภัยของยาเสพติด ยอมรับตามกฎกติกาของสถานศึกษาและสังคม มีทัศนคติที่ดีต่ออาชีพสุจริต และสามารถเรียนรู้การอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข มาตรฐานที่ สอง กระบวนการบริหารและการจัดการโรงเรียนบ้านลางา ได้กำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษาที่สะท้อนผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียน ได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ประกาศมาตรฐานการศึกษาและเป้าหมายของสถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาครูและบุคลากร ทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง มีการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยใช้หลักธรรมาภิบาลและมีการนำ อาร์ เอ เอ็ม Model มาขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆ เช่น โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนการจัดสภาพแวดล้อมภายในและภายนอกห้องเรียนโครงการโรงเรียนคุณธรรม และโครงการพัฒนาผู้เรียนจากผลการดำเนินการในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา ไอ ที เอ ในระดับดีและปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับผ่านดีคะแนนร้อยละ เก้าสิบสี่ สรุปการประเมินความพึงพอใจของผู้เกี่ยวข้องที่มีต่อการบริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้จัดทำผลการปฏิบัติงานและผลการประเมินตนเองจัดทำแบบบันทึกการปฏิบัติกิจกรรม พี แอล ซี มีการกำหนดปฏิทินการนิเทศภายในและนิเทศรายบุคคลจัดทำเว็บไซต์และแพลตฟอร์มดิจิทัล เป็นระบบสารสนเทศของโรงเรียนร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน ครูทุกคนจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้และสื่อในการเรียนรู้ มีการบันทึกใช้สื่อ เพื่อสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องในโครงการพัฒนาบุคลากร มีการใช้สื่ออุปกรณ์และเทคโนโลยีที่หลากหลายในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน นอกจากนี้โรงเรียนมีการจัดสภาพแวดล้อมอาคารสถานที่ที่ปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เพียงพอเหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ โดยสถานศึกษามีการจัดทำกิจกรรมพัฒนาแหล่งเรียนรู้ห้องสมุดมีชีวิตพัฒนาสิ่งแวดล้อมของโรงเรียน และจัดบรรยากาศในห้องเรียนอย่างต่อเนื่องอีกทั้ง ยังมีการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบมีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคลมีการคัดกรองผู้เรียนเบื้องต้นเพื่อเฝ้าระวังหรือแก้ไขปัญหาพฤติกรรมของผู้เรียนอีกทั้ง ยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างครูผู้ปกครองและนักเรียนอีกด้วย มาตรฐานที่ สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนบ้านลางาได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาหลักสูตรกลุ่มสาระ แปด กลุ่มสาระ มีการวางแผนการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี ในการวางแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ร่วมกัน ส่งเสริมให้ผู้เรียนใช้สื่อเทคโนโลยีเพื่อแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง สร้างบรรยากาศในการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนมีความสุขสนุกกับการเรียน ครูผู้สอนได้รับการนิเทศติดตามการสอนอย่างต่อเนื่อง ครูมีการประเมินหลักสูตรและแผนการเรียนรู้เพื่อประสิทธิภาพในกระบวนการเรียนรู้ มีการวัดและการประเมินผลที่หลากหลายเหมาะสมกับตัวชี้วัด มีการดำเนินการติดตามผลการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการแนะแนวการศึกษาต่อและส่งต่อผู้เรียนให้ได้ศึกษาต่อ มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของโรงเรียนในการรายงานข้อมูลของผู้เรียนที่เป็นปัจจุบัน โรงเรียนดำเนินโครงการและกิจกรรมต่างๆ ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญในการจัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน สนับสนุนให้ครูได้เข้าร่วมการอบรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาศักยภาพในการจัดการเรียนรู้จริง พร้อมนำมาขยายผลอย่างต่อเนื่อง จากการบริหารดังกล่าว ส่งผลให้โรงเรียนรักษามาตรฐานในการดำเนินงาน ประสบความสำเร็จและเป็นที่ยอมรับของผู้ปกครองและชุมชน ได้รับความไว้วางใจในการส่งบุตรหลานเข้ามาศึกษาในแต่ละปีสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลและความภาคภูมิใจดังนี้ ผลงานที่ประสบผลสำเร็จ ผลงานด้านสถานศึกษา หนึ่ง การประกวดผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ระดับเหรียญเงิน สอง การแข่งขันทำอาหารคาวหวานเพื่อสุขภาพระดับเหรียญทอง สาม โรงเรียนคุณธรรมระดับสพฐหนึ่งดาว ประจำปีการศึกษา สองห้าหก หกเจ็ด สี่ รางวัลชมเชย Best Practice รูปแบบการบริหารจัดการของโรงเรียนขนาดเล็ก เจ็ด รางวัลผลงานนวัตกรรมการจัดการศึกษาและวิธีการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กในรูปแบบคลิปสั้น YouTube ระดับดีเยี่ยม แปด รางวัลเชิดชูเกียรติ สถานศึกษาที่มีผลการทดสอบ โฮเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูงกว่าระดับประเทศ รายวิชาวิทยาศาสตร์ เก้า ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ไอ ที เอ ระดับผ่านดี สิบ รางวัลโรงเรียนต้นแบบด้านการบริหารจัดการสถานศึกษาและการจัดการเรียนรู้ด้วยดิจิทัลแพลตฟอร์ม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับดีเยี่ยม ผลงานด้านผู้บริหารสถานศึกษา นวัตกรรมรูปแบบการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก โรงเรียนที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practices ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษาระดับดีเยี่ยม ผลงานด้านครูผู้สอนหนึ่งรางวัลครูสอนดี ระดับเหรียญเงิน กลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษ สอง คุณครูรุษณีหยีกา ที่ได้รับรางวัลครูสอนดี รองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับทอง กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ สาม คุณครูมารีแยลันจา ที่ได้รับรางวัลครูสอนดี รองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับเงิน กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ผลงานด้านนักเรียน รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันทำอาหารคาวหวานเพื่อสุขภาพเชิงธุรกิจ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งาน ซอฟต์พาวเวอร์ ศิลปหัตถกรรมชบาบาลถิ่นตานีหนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลเหรียญเงินการแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก งานซอฟต์พาวเวอร์ศิลปหัตถกรรมชบาบาลถิ่นตานีหนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันทำอาหารคาวหวานเพื่อสุขภาพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ชบาบาลการศึกษาตานีหนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลเหรียญเงิน การประกวดผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ชบาบาลการศึกษาตานีหนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีคะแนนผลสอบสูงกว่าระดับประเทศในรายวิชาภาษาไทย วิชาภาษาอังกฤษ วิชาวิทยาศาสตร์ และวิชาคณิตศาสตร์ โรงเรียนบ้านลางา มุ่งมั่นที่จะพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนทุกคนให้เป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุข บนพื้นฐานของความรู้ ทักษะ และคุณธรรม พร้อมก้าวไปสู่อนาคตอย่างมั่นคงและยั่งยืน